หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาฝากข้อความ
เป็นอะไรเหรอจ๊ะแม่ แม่ติดต่อยายไม่ได้มาสามสี่วันแล้วอ่ะลูก แม่เป็นห่วงยายจังเลย แล้วแม่จะทำยังไงเหรอจ๊ะ ช่วงเนี้ยแม่ไม่ว่างไปหายายเลยอ่ะ มิวกี้ หนูช่วยไปเยี่ยมยายแทนแม่ได้ไหมลูก ไว้แม่ทำธุระเสร็จจะรีบตามไปบ้านยาย ได้จ้ะแม่สบายมาก แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ หนูจะดูแลยายแทนแม่เอง บ้านของยายไกลพอสมควร หนูคงต้องนอนค้างที่นั่นสักคืนนะลูก เตรียมของไปให้เรียบร้อยล่ะ ถึงบ้านยายแล้ว ยายจ๋ายายอยู่ไหมจ๊ะ นั่นใครอะมิวกี้หลานยายไงล่ะจ๊ะ มิวกี้เองเหรอ เข้ามาสิ สวัสดีจ้ะยาย ว่าไงหลาน แม่เป็นห่วงยายมาก ก็เลยให้หนูมาเยี่ยมยายนะจ๊ะ หนูจะนอนค้างกับยายหนึ่งคืนด้วยนะ อ่ะ นี่ มันคืออะไรเหรอจ๊ะยาย หากหลานจะนอนบ้านยาย ก็ต้องปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ กฎข้อที่หนึ่ง หากมีข้อสงสัย ห้ามถามอะไรทั้งนั้น ทำไมเหรอจ๊ะยาย ก็ในเมื่อคนมันสงสัย ทำไมต้องห้ามถามด้วย หากมีข้อสงสัย ก็กลับไปอ่านข้อหนึ่งใหม่ งั้นหนูไม่ถามก็ได้ อ่านกฎข้อต่อไปให้ยายฟังสิ กฎข้อที่สอง ห้ามแตะเนื้อต้องตัวยายเด็ดขาด โอเคจ้ะ หนูจะไม่ทำ กฎข้อที่สาม อยู่ให้ห่างยายหนึ่งเมตร หนูมีคำถามจะถามยายเต็มไปหมดเลยจ้า เดี๋ยวหลานก็จะเข้าใจว่าทำไมยายถึงตั้งกฎเหล่านี้ขึ้นมา กฎข้อที่สี่ อาบน้ำก่อนพระอาทิตย์ตกดิน อุ๊ย นี่จะเย็นแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะยาย อืม มิวกี้มากินข้าวสิหลาน ทำไมมีแต่ข้าวของหนูละจ๊ะ แล้วของยายล่ะ หลานกินเถอะ กฎข้อที่ห้ายายไม่กินข้าวร่วมกับคนอื่น บ้านยายนี่มืดจังเลย เดี๋ยวหนูไปเปิดไฟให้นะจ๊ะ ลองอ่านกฎข้อที่หกดูสิ ยายเขียนไว้ว่ายังไง กฎข้อที่หก ไม่ว่าจะมืดแค่ไหน ห้ามเปิดไฟเด็ดขาด ทำไมล่ะจ๊ะยาย หนูไม่เข้าใจกฎที่ยายเขียนเลย ยายแค่ชอบอยู่ในที่มืดๆน่ะ หลานรีบกินข้าวเถอะ ถ้าเย็นเดี๋ยวจะไม่อร่อย จ้ายาย ตอนนี้ก็ดึกแล้ว หลานรีบเข้านอนเถอะ จ้า อ้อกฎข้อที่เจ็ด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามเข้ามาในห้องนอนของยายเด็ดขาด จ้ายาย เฮ้ย นอนไม่หลับเลยอะ นี่ก็ตีหนึ่งแล้ว อุ๊ย ปวดฉี่จังเลยอะ กลิ่นอะไรเหม็นๆเนี่ย กลิ่นมันโชยมาจากในห้องนอนของยาย ยายจ๋ายาย เปิดประตูให้หนูหน่อย ได้ยินที่หนูพูดไหมจ๊ะยาย เป็นห่วงยายจังเลยอะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับยายจะทำยังไง แต่ถ้าเราเข้าไปในห้องของยายก็จะถือว่าเป็นการแหกกฎ เอายังไงดีเนี่ย หนูขอโทษนะจ๊ะยาย ยาย ทำไมยายถึงนอนอืดแบบนี้อ่ะ เฮ้ย ยายไม่หายใจแล้ว ดูจากสภาพศพที่นอนขึ้นอืด และส่งกลิ่นเหม็นเน่าแบบนี้ คาดว่ายายน่าจะเสียชีวิตได้ สามถึงสี่ วันแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าที่ผ่านมา เราคุยกับวิญญาณของยายมาตลอดเลยเหรอเนี่ย มิลกี้ ผี ไม่ต้องกลัวยาย ยายไม่ทำอะไรหลานหรอก ตอนนี้หลานคงรู้ว่ายายเสียชีวิตแล้ว ที่ยายตั้งกฎขึ้นมา เพราะไม่อยากให้หลานรู้ความจริงว่ายายตาย ถ้าแม่รู้ว่ายายตายแล้ว แม่ต้องเสียใจแย่เลย เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ยายแก่แล้ว โรคภัยไข้เจ็บรุมเร้า สักวันยายก็ต้องตาย ฝากหลานกับแม่ของหลานจัดงานศพให้ยายด้วยนะ อ่ะ นี่ อะไรเหรอจ๊ะยาย กฎการจัดงานศพของยาย ขอให้หลานกับแม่ของหลาน ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด จ้ายาย